สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา เคลียร์สะสางนะครับ ก็คือปลูกต้นไม้เนาะไม่ได้ปลูกนานมาก เพราะว่าป่วยด้วย แล้วก็เราก็ไม่อยากทำอะไร แล้วก็ไม่อยากอยู่ใกล้ดินด้วยนะครับ เพราะมันเป็นฝุ่นเข้ามาจมูกเนาะพอคนไม่สบายอ่ะมันไม่อยากทำอะไร มันก็หยุดไปนานเลย แล้วทีเนี้ยมันมีต้นไม้ที่ค้างปลูกอยู่นะครับ ก็คือนี่ เยอะเลย เห็นไหม ให้ดูใกล้ๆ นี่นะครับ นี่ ยังมีอีก2ถาดนะ ยังมี2ถาดที่ยังไม่ได้ปลูกนะครับ แล้วก็ <coughs> เดี๋ยวคืนนี้ไม่รู้ว่าจะปลูกได้กี่ต้นนะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ จริงๆนอนไปแล้วล่ะ แล้วก็ตื่นมาประมาณตีสามตีสี่ ตอนนี้ก็ประมาณตีสามตีสามนิดๆนะ ก็ตื่นมามันนอนไม่หลับอ่ะ มันพะวงนะ ก็ยังไม่ได้ปลูกเลยตั้งแต่เอามานะ ก็เดี๋ยวจะปลูก แล้วก็ มีอันนี้ นี่ กองไว้เพียบเลยนะ คือยังไม่ได้ปลูกอะ แล้วก็มีอีกถาดหนึ่ง นี่ ยังมีอีกนะครับ อยู่บนนู้นอีก <laughs> นี่นะ ก็ยังไม่ได้ปลูก เดี๋ยวก็จะปลูกให้หมดเลยนะครับ พยายามจะปลูกให้ได้หมดภายใน3วันนี้แหละ ก็จะพยายามทำให้เสร็จ แต่พอดีดินหมด ก็เดี๋ยวก็ต้องผสมดินต่อ หลายๆคนบอกว่า พี่ป๊อกลงคลิปหน่อย ไม่รู้จะดูอะไรแล้ว ดูซ้ำจนหมดแล้วนะครับ ก็ถ้างั้นก็มาปลูกต้นไม้ง่ายๆให้ดูกันแล้วกันนะครับ บางคนขอให้ได้ดูนะ ก็มีความสุขแล้ว โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเริ่มผสมดินก่อนเลยเนาะ ผสมดินก็อันนี้คือผสมใช้เองนะครับ ไม่ได้ผสมเพื่อขายนะ เพราะก็จะผสมแบบว่าไม่ได้ดีมากนะ เพราะว่าตัวเองรู้วิธีการบำรุงของต้นไม้อยู่แล้วเนาะ ก็จะรู้ว่าผสมยังไงนะครับ แล้วก็ต้องใส่อะไรทีหลังในตอนที่แบบว่าเวลามันผ่านไปอะไรอย่างเงี้ย ต้องใส่ปุ๋ยฉีดยาหรืออะไรอย่างเงี้ยทีหลังยังไงนะครับ อันนี้ก็ดินนะครับที่ใช้ก็จะเป็นดินร่วนธรรมดานี่แหละ ปกติเวลาขายก็คือจะต้อง ร่อนดินให้ดินมันมีความละเอียดนะครับ <coughs> ขออภัยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือไม่ร่อน เพราะว่าเดี๋ยวต้นไม้ตายนะฮะ ก็ต้องใช้ไปแบบนี้เลย จริงๆจริงๆมันเป็นข้ออ้างของความขี้เกียจ <laughs> ไม่อยากโดนฝุ่นเลย ไม่ค่อยชอบฝุ่นเท่าไหร่ ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่อยากผสมอะ แต่มันหมดอะ ก็ต้องผสม หน้ากากก็ไม่มี หน้ากากอยู่ในรถนะครับ ไม่ได้เอาลงมา นี่ก็คือดินร่วนธรรมดานะ อ้อ เดี๋ยวกดกล้องให้ต่ำนิดนึง เห็นไหมเอ่ย โอเค นี่นะ ก็จะผสม แล้วก็ใส่อะไร ใส่หินภูเขาไฟ เราก็จะใช้เป็นกระสอบอย่างนี้แหละ ใส่ไปเลย โอ้ยคน ไม่กะไม่ตวงอะไรทั้งนั้นนะครับ เพราะว่า รู้อยู่นะครับว่าต้องทำยังไง โอเค ไม่มีทฤษฎีอะไรที่มันแน่นอนนะครับ ก็คน อันนี้พอเปิดพัดลมไล่ฝุ่นให้มันไปทางนี้นะครับ นี่นะ ไม่ถนัดขอนั่งคุกเข่าแล้วกัน แร่ธาตุไม่ครบไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวป๊อกใส่เพิ่มทีหลังได้นะครับ แต่สำหรับใครที่แบบ อยากให้มันจบทีเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็ผสมให้ครบๆนะ วิธีสูตรดินป๊อกก็ใส่ไปให้แล้วเนาะในคลิปลองไปหาย้อนดูแล้วกัน ส่วนอันนี้ก็คือทำใช้เองนะครับ แต่ว่า ไม่ซีเรียสนะครับอันนี้ มันจะตายไหมไม่ตายนะครับ อยู่ที่การรดน้ำนะครับ แล้วก็ ความโปร่งของดิน แล้วก็อยู่ที่การสังเกตด้วยนะครับ ว่าต้นไม้ยอดเขาจะเดินประมาณไหน โอ้ยหินภูเขาไฟก็จะหมด อันนี้เดี๋ยวเก็บไว้รองต้น โอเค ได้ละ ต่อไปก็ นี่เลย vermiculite นะครับ <coughs> อันนี้ป๊อกชอบใช้นะ vermiculite จะขาดไม่ได้เลย มันจะเป็นแร่ธาตุตัวหนึ่งนะครับ นี่มันจะเป็นสีทองทองนะครับ vermiculite สวยนะเหมือนทองเลยเห็นปะ ระยิบระยับเหมือนทองเลยนะครับ ดูมีคุณค่านะ <laughs> แล้วใส่ลงไปนะครับ vermiculite เทลงไปเลย แพงนะเนี่ยตัวเนี้ย แต่เราจำเป็นต้องใช้อ่ะ เฮ้ยหรือว่ามีทองติดมา สักบาท2 บาท ไปขายต่อ เพ้อฝันไป ค่อยๆผสมนะครับเดี๋ยวมันจะปลิวนะเพราะว่ามันเบามาก มันเหมือนเม็ดโฟมอะครับแต่ว่าไม่ใช่ จริงๆอีกตัวหนึ่งเหมือนเม็ดโฟมมากกว่าอีก เพอร์ไลท์นะครับแต่มันหมดนะ ไม่ได้ใส่รอบนี้ ไม่เป็นไรเอา vermiculite แทนไปก็ได้นะครับ ต้นไม้ต้องกระแดะมากแน่ๆเลย <laughs> แบบดินสีทองอะไรอย่างเงี้ย <coughs> มันต้องออกดอกแน่ๆเลย มันต้องมีดอกเป็นสีทอง มันจะต้องเป็นดอกไม้สีทอง มา ใครจะผสมดินและอารมณ์ดีเหมือนป๊อกมั่ง ตอนป่วยก็ไม่อยากทำอะไรเลยจริงๆนะแต่ว่าพอหายป่วยแล้วมันก็อยู่นิ่งไม่ได้ ตอนป่วยจะบอกให้นะหงุดหงิดมากอ่ะ ใครเข้าใกล้นี่แห่ใส่ทันทีอ่ะ แบบไม่อยากอยู่ใกล้ใครเลยตอนป่วยอ่ะจริงๆ แต่ตอนแบบ ไม่ป่วยอ่ะโอเคเข้ามาเถอะ ไม่กัดนะครับแต่ตอนป่วยนี่แบบอยากอยู่ไกลๆคนมากแบบอยากอยู่คนเดียว <laughs> คือถ้าป่วยก็แบบขอตายคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย ไม่อยากอยู่ใกล้ๆใคร ยอมตายคนเดียว ไม่ต้องให้มีใครมาช่วย โอเคเริ่มโปร่งแล้ว เริ่มโปร่งแล้วเริ่มโปร่งแล้ว ไปเช็คก่อนนะครับว่ามันโปร่งโอเคไหมเพราะว่าเวลาเรารดน้ำไปเนี่ยน้ำมันจะได้แบบไหลผ่านนะครับอันนี้เช็คดู แล้วป๊อกใส่แค่ 2-3 อย่างนี้แหละเพราะว่า มันมีแค่นี้เนาะมันก็ดึกแล้วมันหาที่ไหนไม่ได้ จริงๆมันต้องใส่ดินญี่ปุ่นอีกสักประมาณครึ่งกระสอบแต่ว่า เสียดายไม่ใส่ดีกว่า นะครับรอบนี้ก็เลยไม่ใส่นะ แอบงกนิดนึง อันนี้ก็โอเคโปร่งละ ใช้ได้ใช้ได้ เหมาะสำหรับคนที่ขี้เกียจรดน้ำนะครับสักประมาณ10 วันรดน้ำครั้งหนึ่งนะครับเนี่ยแบบเนี้ย โอเคใช้ได้เดี๋ยวไปเอาสตาร์เกิลจีมาใส่นิดนึงกันเพลี้ยกันแมลง นะครับสตาร์เกิลจี ไอ้แข็ง แข็งมากเลย สตาร์เกิลจีนะครับมันจะเป็นสีม่วงๆนะครับ ก็โรยเข้าไป เอ้ยพอละ แล้วก็คนคนคน อันนี้เดี๋ยวปลูกเสร็จต้องล้างมือทุกครั้งนะครับอย่าเผลอเอามือเข้าปากนะ อันตรายนะจ๊ะ ไม่ได้ลงคลิปหลายวันคิดถึงกันใช่ไหม มีคนไปตามหลังไมค์เยอะมาก <laughs> เป็นช่วงที่แบบอารมณ์ติดด้วยก็เลยแบบว่าไม่ อยากหายไปจากโซเชียลสักแป๊บหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย จะเป็นอย่างนั้นนะ ใครมาโหวกเวกโวยวายหลังหน้าบ้าน โอ้ยรถยนต์อีกแล้ว มาแข่งอะไรกันตอนนี้ ขี้บ่นใช่ไหม อารมณ์แบบบ่นไปเรื่อยอ่ะ ไม่เดี๋ยวคลิปมันเงียบไงก็เลยต้องบ่นน่าดูดิไม่ให้บ่นได้ไงอ่ะ ใช่เวลาไหมเห็นปะ มันก็ต้องบ่นอ่ะตี 3ตี 4มาเร่งเครื่องหน้าบ้านคนอื่นเขาอ่ะ โอ้ยเบื่อจะพูด ไป ทำความสะอาดแป๊บ เดี๋ยวนั่งไม่ได้ ใส่ไปในนี้แหละ <laughs> โอเค ป๊อกเตรียมปลูกแล้วนะครับ เบื่อมอไซค์มาก อยากจะร้องแบบ <sighs> มา ปลูกกัน ไม่พูดพร่ำทำเพลง ก่อนอื่น เราต้องเริ่มจาก ต้นที่เรารักมากที่สุดก่อนนะครับ ต้นที่เรารักมากที่สุดนะครับ <laughs> แล้วก็ปลูกต้นนั้นก่อนนะ อยากออกไปข้างนอกแล้วก็แบบ นะ มันไม่หลับไม่นอนกันหรือไง เด็กๆพวกนี้ อันนี้ก็กระถางนะครับที่ เป็นกระถางมือสองนะ ไม่รังเกียจนะครับ มันก็โอเคใช้ได้นะ โอเค คนอื่นเขาจะใช้อย่างอื่นรองนะ ป๊อกใช้กระดาษหนังสือพิมพ์รองนะครับ ถามว่าทำไมต้องใช้กระดาษหนังสือพิมพ์รองนะครับ เพราะว่า มันย่อยสลายได้ ถึงเวลาที่เราต้องเปลี่ยนดิน มันก็พอดีเลย มันก็ย่อยสลายพอดีเลย อันนี้คือคำนวณเรียบร้อยแล้ว ผ่านมาเรียบร้อยแล้ว <laughs> เอากรรไกรแป๊บนะ โอเค เดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับ จะปลูกแค่ต้น2ต้น แล้วก็ตัดเป็นคลิปใหม่เนาะ จะแบ่งเป็นหลายๆคลิปแล้วกันเนาะ เพราะว่า ไม่อยากให้คลิปมันยาวมาก เดี๋ยวดูกันเบื่อ สักประมาณคลิปละประมาณ 20 นาทีแล้วกัน นะ สักประมาณ 2-3 คลิปปลูกให้ดู นี่นะครับ ปอก็จะพับกระดาษหนังสือพิมพ์ เป็น3ท่อนอย่างนี้ ฟึบ แล้วก็ยัดเข้าไปตรงก้นนะครับ ถามว่ายัดทำไม เวลาเราใส่ดิน ดินมันจะได้ไม่รั่วลง เดี๋ยวพอเวลามันผ่านไปนะครับ ถึงเวลาที่เราต้องเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางเนี่ย เจ้าตัวนี้มันก็จะสลาย มันก็จะสลายไปทันทีเลย โอเค แล้วก็ใส่ไป อันนี้กระถางเล็กนะครับ ไม่ต้องใช้อะไรรองพื้นนะ เพราะว่าดินมันโปร่งอยู่แล้ว เราก็จะเลือกต้นที่ ต้นที่รัก อ่ะต้นนี้ก่อนแล้วกัน ใกล้มือดี ใกล้มือดีนะครับ อันนี้รากก็แต่งมาเรียบร้อยแล้ว อันนี้อลุกะ อลุกะ เห็นไหม มีฝักติดมาด้วยนะครับ น่ารักเนาะ โอเค เดี๋ยวปลูกละ เอาดินใส่ เดี๋ยวเอาช้อนก่อน ช้อนอยู่ไหน โอ้ย ขี้ลืม โอเค มาเวล ก็ช้อน ตักดินใส่ กระถางเล็กไปไหมเนี่ย เอาใหม่ดีกว่า แบบนี้เลย เป็นวิธีปลูกแบบ hardcore นะครับ ให้มันนูนๆขึ้นมา อย่างนี้ แล้วก็ <laughs> บิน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  อย่างนี้ไปเลย แล้วก็ตบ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  ตบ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 เสร็จแล้วหนึ่งต้น เป็นไง ง่ายไหม <laughs> ก็ปลูกอย่างนี้จริงๆอ่ะ ก็ทำไมต้องให้ปลูกแบบเรียบร้อยเรียบร้อย จริงๆอ่ะหลังไมค์อ่ะปลูกแบบนี้นะ <laughs> เดี๋ยวก็ดินญี่ปุ่นมาโรยให้มันสวยๆแค่นั้นแหละ ไม่ใช่ดินญี่ปุ่นมาโรยเพื่อแบบกันความชื้นหน้าดินนะครับ ก็ให้มันสวยด้วยแหละ ให้มันเรียบร้อยด้วยเนาะ กันเวลาแบบ มันกระเฉาะด้วย โอเคนะ อันนี้ก็เสร็จไปแล้วนะครับ 1ต้นนะ 1ต้น 17 นาที เดี๋ยวอีก 3 นาทีนะครับ เดี๋ยวปลูกอีกสักประมาณ 2 ต้นเนาะ เดี๋ยวจะตั้งให้ดูตรงไหนดี เอาตั้งไว้ตรงนี้แล้วกัน จะหล่นไหม อย่าดิ้นนะลูก โอเค อยู่ตรงนั้นนะ โอเค พับกระดาษต่อ ยัดเข้าไป โอ้ย จะมาเร่งอะไรหน้าบ้านคนอื่นเนี่ย รถยนต์นี่ก็ อันนี้ <coughs> อันนี้น้องลูกแมวนะครับ ไม่ใช่ขนแกะนะ อันนี้ลูกแมวนะครับ เป็นดอกสีม่วงนะครับ ดอกใหญ่มาก ที่ใครหลายคนตามหาอยู่นะ อันเนี้ย แมมลูกแมวนะครับ ลูกแมว ดอกสีม่วงดอกใหญ่เลยนะ ดอกใหญ่กว่าต้นอีกนะครับ เวลาเขาเป็นดอกนะ <coughs> โอเค อันนี้ก็ ปลูกธรรมดาเนาะ ปาดดินนิดนึง ฟึบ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 กดลงไป กดลงไป ตบดินออก ตบดินออกนิดนึง ตบดินออกนิดนึง เดี๋ยวเราเข้าดินญี่ปุ่นโรยนะครับ เสร็จแล้วต้นที่สอง แต่เดน น่ารักเนาะแมวลูกแมว ไม่มีหนามเลยนะครับต้นนี้ ตั้งไว้ตั้งไว้ตั้งไว้อย่าดิ้นอย่าดิ้น โอเค อีก1 นาทีนะครับ1 นาทีปลูกอีกต้นหนึ่ง แล้วเดี๋ยวจะจบคลิปแรกนะครับ <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะยาวเกิน ยังไงก็ต้องปลูกให้ได้เยอะที่สุดนะครับ ถ้าไลฟ์สดอะปลูกได้แค่4ต้นนะครับ ไม่เกินนั้น <laughs> เพราะว่าต้องอ่านคอมเมนต์ไปด้วย อันนี้ก็คืออัดคลิปคุยคนเดียวนะครับ เหมือนคนบ้านั่งคุยคนเดียว ปลูกอะไรดีเนาะ ปลูก ขอเลือกแป๊บนึง ปลูกขนแกะแล้วกัน ขนแกะ มันไม่ได้แกะเลย นี่นะครับ ขนแกะ รากมันยาวนะครับ ต้องตัดออกหน่อยนะ ตัดรากออกนิดนึง ตัดรากออกแล้ว ขุดลงไป ขุดลงไป โอเค แล้วก็ หินภูเขาไฟเม็ดใหญ่ไปนะเนี่ย มันยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันห่อมา แล้วเดี๋ยวอีกประมาณสัก7วันแล้วกัน เดี๋ยวเรามาอัปเดตให้ดูนะว่าผ่านไป7วันเนี่ย เดี๋ยวพี่ป๊อกจะเลี้ยงออกมาได้แบบสวยแค่ไหนนะครับนะ โอเค สำหรับคลิปนี้มันยาวมากแล้ว ก็เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนเนาะ คลิปนี้เนาะ เดี๋ยวตัดไปคลิปถัดไปนะครับ คลิปถัดไปก็จะมาปลูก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 อย่างเดียวเลยนะ คลิปนี้ก็ได้แค่3ต้นนะครับ กับการผสมดินนะครับ แล้วก็บ่นเรื่อยเปื่อยไป <laughs> โอเคงั้นคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย